นะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดเราก็ได้ขับเคลื่อนออกมานะครับ จะเข้าสู่สนามนะครับ ซึ่งก็ทางฝั่งของ ตอนนี้ขบวน สาวถือป้ายนะครับ แล้วก็ถือ ธงนะครับธงเทศบาลนะครับ หลังจากนั้นก็ดรัมเมเยอร์นะครับหมายที่1ที่2ที่3นะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทาง โรงเรียนบ้านนาโพนะครับที่ ส่งบำรุงการให้ทางเทศบาลนะครับในเรื่องการร่วมกิจกรรมนะครับ
มีแต่คนสวย
หลังจากนั้นก็จะเป็น ถือป้ายนะครับเกี่ยวกับ
หันหลังใส่กล้อง
กิจกรรมรณรงค์นะครับ แล้วก็ป้ายโซนที่1 นะครับสาวงามป้ายโซนที่1ขบวนนักกีฬานะครับโซนที่1นะครับสีเขียวนะครับ
ๆโอ้ ต้องออกกล้องเนอะ
งานเด้อ
สีเขียวนะครับ
ภาพงามๆเด้อลูกว่า
ครับ
ฟังเนี่ยแหละย้อนเอาไปเอาไป มาทำไม นี่แต่เขาสิไปอัพโหลด อันนี้กล้องใด ฝากในเด้อ
นสพระพรภูมิประเสริฐนะครับนักจัดการทั่วไปนะครับ
ฝากช่องบาหลีกิยแพทย์ในเด้อ YouTube บัด
นส
นะครับเดี๋ยวลง YouTube
รัตยานะครับมณีกันนะครับผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บนะครับ แล้วก็นภาไม้หนึ่งนะครับนสกมลวันกิ่ง
ถือให้จักบาทนะ ถือกล่องนี่ให้จักบาทนะแล้ว
ลำปลานะครับ
เออเอาเตือนท้ายคนก่อน
ไม้ที่สอง พัชรา
สีแดงนี่สีแดง
เอ้ย
ชวนนะครับ
ยี่หวาน
ถือให้ข้าวนึงถือให้ข้าว
โอ้ยเห็นยังเลย
ท่านทายอยู่ท่านทายอยู่
เอาลงอีก
เอาเดี๋ยวทั้งคุณก็ได้เด้อจ้าจ้า
เออประมาณนี้ <laughs> อ่านไป ถ่ายปิดแล้วถือไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
โซนที่1นะครับสีเขียวจะอยู่ด้านขวามือนะครับของกองอำนวยการ
ได้เห็นตากล้องกัน
ในส่วนโซนที่2นะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้ขบวนกำลังเข้าสู่สนามนะครับ
ใช่เนี่ย
เรา ในส่วนของสีส้มก็จะมี ในเรื่องของ รณรงค์ยาเสพติดนะครับ
ย่างไปเลย
ยาขนองรองยาเสพติดพลาดเพียงนิดเดียวชีวิตพังทลายนะครับอันนี้ป้ายรณรงค์นะครับ
ไล่เบิ้ง ไล่เบิ้งคนล่ะ
ในส่วนของ ขบวนนะครับ ครับให้ท่านตั้งแถวนะครับ
จงช่องว่างให้มันหลายกว่าเรา
ในส่วน ท่านไหนที่จะถ่ายรูปนะครับเรามีเวลานะครับ ถ่ายรูปกับ สาวป้ายนะครับ เดี๋ยวขอข้อมูลนะครับสาวป้ายโซนที่1ด้วยนะครับสาวป้ายคนโซนที่1ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็สาวป้ายโซนที่2นะครับ รายละเอียดขอหน่อยนะครับ ทางพิธีกรไม่มี ครับตอนนี้ขบวนก็ถึงสนามแล้วนะครับ
ย่างเลย ละย่างย่างย่าง ย่างเข้าไปเลยล่ะ
ครับวันนี้ได้รับ
ย่างเข้าไป
การตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับ
ย่างไทยเบิ่งหน้าคน แล้วก็ย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อย
ตัวแทนโซนนะครับ
ย่างไปเรื่อย
ท่าน
นี่เบิ่งภาพนะ
สมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองโซนนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทั้งสองโซนเหมือนกันนะครับพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณนะครับในส่วนของเทศบาลนะครับ ครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับโซนที่2ก็เปิดเบาๆก่อนนะครับความสงบนะครับ เรียบร้อยก็ขอบคุณทางสภ.โพธิ์ทองนะครับ ที่อนุเคราะห์รถตรวจการนะครับวันนี้นำหน้าขบวนนะครับก็ทางเทศบาลก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับ ที่ อนุเคราะห์นะครับไม่ว่าเรื่องสถานที่นะครับ ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับช่วงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับ ครับช่วงนี้ถ่ายรูปนิดนึง กินน้ำนะครับกินน้ำ เสือบหน้างามเด้อถือไปนะครับ ทางผู้นำโซนนะครับเสือบน้ำเด้อนะครับเดี๋ยวเราจะให้พักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเตรียมกำหนดการไว้ก็คือประมาณ9 นาฬิกานะครับแต่วันนี้ ขบวนพาเหรดเรามาถึงเร็วนะครับ ดังนั้นก็ รอทางฝั่งของประธานนะครับที่กำลังเดินทางมานะครับ ครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ ป้ายโซนที่1นะครับนส.อภิสราทองโสมนะครับอันนี้ก็สาวงามโซนที่1นะครับ ส่วนโซนที่2ขอข้อมูลหน่อยนะครับ ทางพิธีกรไม่มีข้อมูลนะครับ แต่งหน้าแล้วดูไม่ออกเนาะ โอ้
เสียได้ไล่ใส่ละนี่
ตอนนี้ถ่ายรูปนะครับ
ให้ถ่ายรูป
ที่ยังเดินทางมาถึงนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับตอนนี้ก็ขบวนพาเหรดนะครับ
เดี๋ยว
กิจกรรมต่างๆก็
จังสิเห็น
เดินมาถึงเข้าสู่สนามแล้วนะครับ ก็ในเรื่อง น้ำดื่มนะครับ ฟังทางมาไกลนะครับ
ขยับเข้าไปอีกนิด
การขับเคลื่อนขบวนมา
นะครับขยับไปจังหน่อยนะครับ
ก็ อาจจะเหนื่อยล้าเนาะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมขบวนพาเหรดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้พิธีกรไม่มีนะครับเป็นพิธีกรชั่วคราวนะครับ พิธีกรชั่วคราว ก็ทำหน้าที่ อยากทดสอบเสียงเชิญนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับปลัดจัดเองนะ
ที่นี่สะอาดนาดี
ที่นี่สะอาดนาดีนะไม่ใช่นาแพง
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
บอกจังไหนนะครับฝากยังบ่ ฝากเชิญชวนคนมาเบิ่งชมกีฬาเนี่ย
ฮะ โอ้เบิ่งกีฬาซอยเด้อจ้ามื้อนี้เด้อชิงชนะเลิศชิงที่สามเด้อจ้าของผู้หญิงจ้า
ของผู้ชายครับชิงบ่คือมื้อนี้
ของผู้ชายชิงที่หนึ่งนี่
ครับวันนี้ทุกภาคส่วนนะครับเรา
อ๋อครับ ครับกีฬา
ร่วมขบวนด้วยกันนะครับ
ตำบลพรสวรรค์เด้อนะครับ
จ้า
ทั้ง
วันนี้วันที่2
ตัวแทนผู้นำนะครับ
วันสุดท้ายแล้ว
ตัวแทนพี่น้องประชาชนเครือข่ายอสมนะครับ
กีฬาต้านยาเสพ
ส่วนราชการนะครับวันนี้ เข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับเป็นกีฬาร่วมกันนะครับวันนี้เราเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เทศบาลต้านยาเสพติดนะครับวันนี้นะครับ ตัวแทนของสมาชิกสภาเทศบาลผู้บริหารนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เรานะครับ ก็ฝากดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องน้ำนะครับน้ำท่าต่างๆอากาศก็ดีวันนี้อากาศดีมากนะครับอากาศดีมากเพราะว่า พยากรณ์อากาศก็ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนนะครับ อ้าวพิธีกรมีข้อมูลมาเพิ่มไหมโซนที่สองชื่ออะไร